ทุกคนผมไปเห็นแมป เหี้ยอะไรเนี่ย ทุกคน ผมไปเห็นรีวิวมาในแมป มาในแมป แมป กูจะพูดแอปไอ้สัส ทุกคน ผมไปเห็นรีวิว ใน TikTok มา ว่ามันมีมันน่ากลัว จะน่ากลัวจริงหรือเปล่าวะ แล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นชื่อแมปให้ดูนะแล้วมันก็บอกกติกามาด้วยว่าห้ามเล่นคนเดียว แล้วก็ให้หาทางออกไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีแบบ jump scare ตลอดเวลาด้วย มันจะมันจะจำน่ากลัวเหรอ เล่นคนเดียวมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เราไม่รู้เข้าไปเลยกัน อันนี้ให้มาอ๋อเลือกห้องเหรอ คืออะไร อ๋อเลือกห้อง อันนี้แบบเล่นหลายคนใช่ไหม ทำไมเล่นหลายคนทำไมเราเล่นคนเดียว เราตื่นไง ไปเลย เล่นเล่นไงไม่รู้
A few minutes later.
ธันวาคมสิบเอ็ด เดือนอ่ะวันที่อ๋อวันที่สิบเอ็ด ปีพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บทสองป่ามืด ฮะบทสองมาเหรอบทหนึ่งไม่ได้เล่นเลย อยู่บนร่องรอยตลอดเวลา มีอะไรไหม อ๋อมาแล้ว เป็นไงวะ เล่นไงวะ แป๊บนึงนะเปิดแสงก่อน อ๋อมันเป็นป้าแบบมืดมืดเฮียพอ เสียงอะไรเมื่อกี้ อันนี้อะไรจดหมายเหรอ สวัสดีเพื่อนร่วมทาง ต้องไปเรื่อยๆเหรอไปทางนี้เหรอ อ๋อมีไฟด้วย ฮะเฮียอะไร ไปถ้ำถ้ำไหน ตามทางนี้ไปเหรอ แสงยังมืดสิมองไม่เห็น แบบนี้เนาะ ให้ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหม เชี่ยกูไม่ได้มาเล่นคนเดียวน่าจะเล่นกับเพื่อน จะเลยดูด้วยว่ามันเล่นยังไง อ๋อถ้ำนี้ โอ้ อะไรอะ รายการหยิบ คือ ให้หยิบตะเกียงไหมเหรอ หยิบสองอันได้ไหม หยิบสองอันได้ไหม สองอันหยิบมาเอออันนี้อะไร ไปไหนต่ออ่ะ ออกถ้ำเหรอ ไปทางนี้ใช่ไหม ค้นหาบ้าน แสดงต้องตรงไปเรื่อยๆสิ ฉันถือยังไง กูแทนนี้ก็มองไม่เห็นแล้วนะอันนี้แหละ ฮะ นี่บ้านมึงเหรอ เดี๋ยวลองอ้อมไปดูนะลองอ้อมไปดู เฮียป้อง กูตกเออ ไปอย่างงี้ละ มันคงไม่มีจำสแกร์แถวนี้หรอกนะ ค้นหาบ้าน ค้นหาบ้าน อ๋อนี่ไง เฮีย อะไรอะอะไรอะ อะไรวะ ทำไม ฮะ เอ้า ไปไหนอะ
A few minutes later.
ทำขวัญนี่มันคืออะไรนะไม่ไม่เข้าใจหรอ บอกว่าเสียแล้วว่าเสีย ไอ้เหี้ยอะไรอยู่ เฮ้ยอะ พ่อได้ได้โผงได้โผงเหรอ ที่ได้โผงนะไอ้สัส เคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็ววิ่งอยู่วิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหม You must start see คุณอาจเริ่มเห็นได้ยินหรือได้ยินสิ่งต่างๆ โอ้โห เพิ่งมาบอกตอนนี้นะ วัตถุประสงค์ผ่านถ้ำ ผ่านถ้ำ ไปทางไหนวะ มีไฟด้วย ผ่านถ้ำ เคยเข้าไปถ้ำหรือผ่านถ้ำ เคยเข้าไปแล้วกัน เชี่ยวไปทางไหนวะ ทางไหนอะ ลงไปแล้วนะ ฮะ มึงไปเล่นกับเพื่อนเถอะ โรงพยาบาลสยองขวัญ ที่ฝันของคุณเริ่มต้น เอา เอามันมันเปลี่ยนใหม่เหรอ อะไรอะ find and key หากุญแจเหรอ นี่ไง อะไรอะ อ๋อ เราก็ไทยเหมือนกัน ทำไมอะ อ๋อ ไม่มี jump scare หรอกเนาะ เชีย สวัสดีครับ มัว ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป ลงอาหารเหรอ ทางออกทางออกไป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  คือหาอะไรหาไปหากุญแจอะไรเงี้ย ใช่ไหม อ๋อนี่ไงกุญแจไป ไปข้างไหนอะ ห้องตรงนู้นเหรอ ต้องหาเพิ่มเหรอ โอเคเริ่มหลอนละ หมอ โอ้ เฮียดิ เฮียหน้าหน้าไปดูเลยครับหมอ หมอหน้าไปดูเลยครับ ไปที่บ้านทำอะไรอะ มีอะไรอะ ไปไหนต่อ เพื่อนเอ้ยทำอะไรอะลูดอ ไปดูสิ ตัวสู้เลยนะพี่ กินอะไรเข้าไปเนี่ย กูไม่ต้องกลัวพี่อะกลัวไอ้พวกนี้ก่อนสู้แท้
A few minutes later.
อะไรอะ I will feed you คืออะไรวะ น้ำหน่อยก็ดีนะ เราก็เล่นไม่เป็นเนี่ย ทำไมเราก็โดนไม่ได้ อืม เอากุญแจห้องนี้ใช่ไหม เฮ้ยเหี้ย อะไรวะเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรอะ หมอแขนหายหมอ หมอแขนหายหมอแขนหาย หมอแขนหายไปแล้ว เอากุญแจห้องนี้ไปเอากุญแจห้องนี้ใช่ปะใช่ปะกุญแจห้องนี้เนาะ เฮ้ยนี่ไง ตามมาตามมาตามมา ตามมา จ่อ นี่เป็นไง เพื่อนเพื่อนนำเพื่อนนำนำเลยเพื่อนนำนำเลยนำเลย นำเลยพวกเป็ดนำเลย นำนำสินำสิ เออนำเลยนำเลยนำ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  เฮียเฮียอะไรอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ นี่ไงคุณเอ๊ะใช่กุญแจปะ ใช่ไหม กุญแจเนาะ เอา กลับไป กุญแจไป นำนำนำไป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  ไขห้องสิมันไขกุญแจไปดิ คีคี คีอยู่อยู่คีเออไป สูงเกินสูงเกิน สูงเกินไขไม่ได้ เอาไหม ได้ไหม มึงไขได้ไหม ย้อนลงมาหน่อยย้อนย้อนลงมาหน่อยย้อนลงมาหน่อยไขได้ไหม เอ้าไม่ใช่ห้องนี้เราหรือเปล่าหรือไม่ใช่ห้องนี้ นอนแล้วจะห้องนี้หรือเปล่านี่ห้องนี้ไปไปไขไขไข เออ นี่ไง ใช่ไหม คีย์การ์ดไป อยู่ลุกล็อก ลุกล็อกพิง คืออะไรวะ โอ้ ทีวีงั้นหรือ เพื่อนนำสิไอ้ ตัวส่งส่งกันนำไปเลย ข้าเราสั้นไหมหรอก กูอยู่กับเพื่อนละ ไปไหนต่อไปทางนี้เนาะระวังลื่นไม่ไม่กูไม่กลัวลื่นไป ชิเบิร์นเยี่ยม บาย หืม ทำไรอะ อะไรไม่เห็นน่ากลัวเลยวะ ยังโดนจับสเกตจังเลยอ่ะไม่เห็นน่ากลัวเลย เอาคุณไปแล้วคุณ คุณไปไร คุณไปไรคุณ ลงลง คุณไปไร ไปเพื่อนจอ หาทุกซอกทุกมุม หาให้ทั่ว ตรงเลยแบบนี้มีปะลองหาดิ ทำไมเรามืดจังอะ เอาเอาเพื่อนหายเอา เราด้วยเพื่อน เรากูด้วย ต่อไหมอะ นำไปสิ อะไรให้ตัวเลยกัน โอ้ไฟกระพริบด้วยเชี่ยแล้ว มันไม่มีอะไรหรอกนำไปเถอะ ว่าอย่า อะไรหยิบหยิบหยิบไปหยิบไป ห้องนี้หรือเปล่าเนี่ยห้องนี้หรือเปล่าไปไปไปใครใครใคร อะไรวะปิดไฟเหรอ ไปเปิด นำไป เดี๋ยวเปิดอะไรก็ได้ อือ อือ อืออือไป อะไรอ่ะ รีบออกไปจากที่นี้ก่อน ที่เธอพบเจอที่เขาจะพบเจอคุณเชี่ยไปนำไปสิไม่บอกให้รีบออกไปเอาไปสิ ไป มันเดินชนอะไรกันว้ายอย่าออก ปิดปิดปิด ปิด อะไรวะ คืออะไรอ่ะ นำไหมนำไปสิ นำไปสิ ไม่นำกูไปเองไป ว้าว ว้าว น้องเน่ง น้องเน่งโอ้เอาแค่นี้ ไม่น่ากลัวเลยว้ายอย่าออก ไปหากุญแจ เชียทางนี้เชียทางมันน่ากลัวจังวะนำไปเลยเพื่อนนำนำนำสินำนำไปสิ ไป ท่อเหรอ ใครลงก่อนไปเลย ไปสักคนไป สักคน อย่ามองกูสิสักคน นายไม่พากลัวไปสิ ไม่พากูทำไม ไปสักคนอะ ไปอ่ะ อ่ะ โอ้ยอย่า ออกประตูปิด อ่ะมัว มัว มัว เอาเดินเดินเดินติดกันไป ทางออก ไปเร็ว เปิดล็อก ไปหากุญแจ ทางนี้หรือเปล่า ตามไปดีกว่า เปิดลิ้นชักได้ไหมเปิดลิ้นชักไม่ได้ นำเลยไม่ต้องห่วง ตามอยู่ หาเจอหรอ อุ้ย เก่งเกิน โอ้ยเหี้ยโอ้ โอ้ยสัตว์เลยกูตกใจประตูตลอดเลย อืม อืม ไม่ปิดหรอ เอ้ามืด เอ้า อ๋อ ฮะ แค่เนี้ย แค่เนี้ย โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นกับเพื่อนก็บอกได้นะครับ ไปแล้ว